คนมาเข้าแก๊งนี่ดิเออเนี่ยขายเขาเขาจะซื้อเขาจะซื้อ photobook ด้วยตัวนี้จริงๆจริงๆขาย photobook ให้ด้วยเนี่ย
เอาเหรอ
เออเนี่ย
สองเล่ม
สองเล่มเลยเขาซื้อสองเล่มเลยเขาบอกแบบเขาเน้น OC เขาบอกเออเลยมาตรงนี้เลย แล้วอยากเล่นด้วย
รู้เลยใครพี่ไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่
รับคนที่ไม่ได้มีเข้ามาแล้วเราดันให้เลย
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง ว่าไง
โอ้โห
ว่าไงว่าไง
เออใช่สิกับเราเดี๋ยวนี้ไม่รัก
ก็ว่าไม่รักอยู่ตอนนี้เครียดเครียดตอนนี้แบบพาคนมาเข้าแก๊งนี่ดิเออเนี่ยขายเขาเขาจะซื้อเขาจะซื้อ photobook ด้วยตัวนี้จริงๆจริงๆขาย photobook ให้ด้วยเนี่ย
เอาเหรอ
เออเนี่ย
สองเล่ม
สองเล่มเลยเขาซื้อสองเล่มเลยเขาบอกแบบเขาเน้น OC เขาบอกเออเลยมาตรงนี้เลย แล้วอยากเล่นด้วย
รู้เลยใครพี่ไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่มาแลนด์ดิอยู่อยู่อยู่ทองหล่อเนี่ยมาเร็ว
จริงเหรอไม่จะคุยเรื่องเพียวทางสเตทยังมีขายอยู่ไหม
เพียวค่า
ค่าก้อนละสี่พัน
ค่าขอเก็บไว้ก่อนว่ะมัน drop ยากมากคาริน มันแบบหนึ่งรอบอะหนึ่งก้อนสองก้อนยากมากเลยตอนนี้
จริงยากกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืม
เออเออเออ
ก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บไว้ทำไอ้เจ้าคาบายเองก่อนช่วงนี้ อืม
ไป
อืมจากดุยอืมเดี๋ยวมีสักสามร้อยเมตรเดี๋ยวทักหา
ได้เดี๋ยวกลับไปที่แลนด์
ไม่รู้อีกกี่วันเออรีบมาหาเดี๋ยวจะซื้อ photobook เร็ว
ๆเออ
โอเค
ใช่ใช่แล้วก็หุ่นดีด้วยครับ
คนนี้ก็โคตรสวยคนนี้
พี่อะไรนี่เขาจะโดนไม้กันพี่มาอะไรสวยมากสวยมากอะไรนี่
เอาก็เขาเข้าแก๊งพระ OC
นี่คารินเขาเขาสนใจอะลองคุยกับเขาดูเฮ้ยคุณลิชชี่ลองคุยกับคารินได้เลยครับ
อุดหนุน photobook สองเล่มเข้าเลย
เขาเป็นเลขาเขาเป็นเลขาแก๊งครับ
อ๋อเลขา
ครับคุณลิชชี่ชื่อคุณคุณตัง
ไม่ใช่ลิชชี่คนละลิชชี่กันมีลิชชี่อีกลิชชี่หนึ่งคาริน
อ๋อโอเคครับเอาอันนี้สนใจอยากเล่นแก๊งเหรอครับ
ใช่ใช่พี่อยากอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ
เขาบอกเขาเก่งงานดำคาริน
เฮ้ยเก่งงานดำไม่โหขายยงขายยางัดบ้านได้หมดเลย
ใช่ใช่
คารินแจก photobook ฟรีไปตรงนี้
ใช่เขาบอกว่าที่ผมคุยมาคือเขาบอกว่าเดี๋ยวอาวุธเนี่ยเขาขึ้นเองได้ แต่ว่าเขาเก่งตอนนี้เขายังไม่มีแต่เขาเก่งงานดำเขาอยากคือเขาอยากมีไฟในตัวอยากลองเล่นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ก็ผมก็เลยบอกว่าลองนี่ลองไปเล่นด้วยกันดู
ได้ขอเบอร์ไว้ได้ไหม
ได้ได้ได้พี่
นี่คนนี้ก็สวยนะเนี่ยตัวตึงมอขอตัวนี้
เก้าแปด
เบอร์อะไรนะคะ
เก้าแปดเก้าห้าแปด
เอ้ยเดี๋ยวเรียกนายกมาหน่อยเดี๋ยวแจ้งไอเนี่ย เอ็ม จี อ่ะ
อย่าอย่าอย่าแพนแพนแพนเมียจ๋าไม่เอาสิ
เอามาสามหมื่น
สามหมื่นอีกแล้วตรงนี้
สามหมื่นเรื่องเงียบสามหมื่น
สามหมื่นเรื่องเงียบงั้นเอามาห้าพันเอามาห้าพัน
มึงขอกูครึ่งหนึ่งก็ได้ไหม
เอามาห้าพันเอามาห้าพัน
คุณลิชชี่มีแฟนหรือยังครับต้องถามก่อน
ยังยังครับ
เอามา
เอาดีครับดี
หมดแล้ว
ใจยังครับ
ยังไม่มีนะครับ
จริงหรือเปล่า
โชว์ไปแพนได้มากกว่าห้าพันอีกแพน
แฟน แฟนโสดอยู่นะเนี่ยข้างๆผมอะ
ใช่ครับ
หมู่หวานก็โสดนะครับ
เฮ้ยคนนี้ไม่ได้อยู่แก๊งอย่าไปหลงกล
ใช่ใช่คนในแก๊งคนนี้โสด
โสดครับ
คือถ้า
คนนี้คนนี้คนนี้
ถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยโทรโทรหาแพนก็ได้
แต่มีผัวแล้วครับ
โอ้ย
มันยังว่างอยู่ไงสถานะ
นี่คือลิชชี่จริงจังใช่ไหมจริงจังเนาะ
อื่นอะ
ใช่ใช่พี่จริงจังสาระเลยพี่
เออสาระนะคารินเขาจริงจังนะผมคุยมา
ไม่อย่าเพิ่งคำว่าแบบว่าอยากเล่นของพี่อ่ะคือพี่อยากลองเล่นแก๊งหรือว่าอยากเป็นแก๊งที่ได้เล่น
เออ ใช่
อยากแบบเข้าร่วมแก๊งแบบมีเพื่อนมีแบบหาอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยดูพี่ผมผมยังไม่เคยเล่นอันนี้มาก่อนเลยครับ
เพราะว่าเพราะว่าคำว่าอยากเล่นอะคือถ้ามาตี๋หิ้วอะมันค่อนข้างที่จะกระโดดนิดนึง คือนอกจากแบบบรรยากาศแบบการที่พี่จะต้องแบบสัมผัสความเป็นแก๊งแล้วอะมันจะต้องได้เล่น story บ่อยด้วย
ใช่
ครับ
ใช่
เดือนหนึ่งขั้นต่ำคือหนึ่งลี่อ่ะ
อย่างนี้ครับคือถ้าอยู่อยู่แก๊งอื่นเนี่ยคุณอาจจะได้นั่ง
อย่าง
เอส ยู วี ถ้าอยู่นี่คุณได้นั่งวิบากครับค่อนข้างจะนิดนึง
ได้ไม่มีปัญหาพี่
มันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยนุ่มอะนะ
ได้เล่นแน่นอน
เพราะงั้นมันก็จะมีเรื่องแบบแรงกดดันมาด้วย
แต่ถ้า
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ได้ผมผมว่าได้ได้อยู่พี่
แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบ adventure แล้วก็ที่นี่เหมาะสมนะครับ
ใช่ครับ
ได้พี่ผมผมมุ่ง โอ ซี อยู่แล้วพี่
เรียกคนละเรื่อง
เราเล่นเราเล่น
พี่ตั้มพี่ทำไมสอนเขาแบบนั้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้
ทำไมพี่สอนเขาแบบนั้นอะ
มึงคนเดียว
โทษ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 
อ่าได้พี่
โอ้ย
เราเราเล่น
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคารินไปบอกพี่ไรฟอร์ดแล้วเดี๋ยวยังไงติดต่อไปทีก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาตอมอที่ทองหล่อบ่อยๆก็ได้ครับจะได้เจอกัน
น่ามาเจอใช่มาเจอมาเจอ
ตรงเนี้ยครับพวกเรายืนกันอยู่ตรงนั้นนะคะที่รถจอดเยอะๆตรงนั้นเลยเป็นประจำ
อ่าได้ได้เลยครับพี่
ก็ถ้าเจอใครใส่สูทตี๋หิ้วก็เดินไปตบได้เลยครับ มันเป็นกันเอง
เออ
แล้วบอกแล้วบอกว่า
กันเอง
เจ็ดเคฝากมาบอกแค่นี้
เจ็ดเคนะพี่
บอสเจ็ดบอกไปบอสเจ็ดตัวนี้
บอสเจฝากมาบอกเดี๋ยวบอสตีหิ้วบอก
ท็อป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 
เอาไอ้ไอ้อะไรไอ้ปาล์มจุกมึงนะเดี๋ยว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 แดนเดี๋ยวลงไปแดนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวลงไปแดน
ปามชุกปามชุก
ปามจุบด้วยปามจุบซะด้วย
กิ่งท็อปตั้มแนน ปาล์ม
ดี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 
ชื่ออะไรครับพี่ พี่ดิชี่ชื่ออะไร
ไหนใครบอกจะเรียกนายกเมื่อกี้
ไอ้นั่นวิ่งหนีเลยไอ้นั่นวิ่งหนีเลยไอ้นั่นชื่อยักษ์
ขออนุญาตนะครับลิ
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
เออขออนุญาตนะครับ ไม่ทราบว่า โอ ซี ชื่ออะไร
โอ ซี ก็คือชื่อเหมือนกันเลยพี่ชื่อ โอ ซี
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
อันจริงนี่ผมรู้สึกไง
เฮ้ย จริงเหรอครึ่งอะไรอ่ะ
โอ้ where you from where you from I'm
Hello hello
ผมมีแรงไอ้สัส
Hello what's your name?
My name is Richie ครับ
Oh I I am I am my name name is
ไปทำไมสำเนียงมันฟังดู
โอ้ยยายแม่บ้าเนี่ยตรงนี้นะไปตกไป
ผมจะนับพระเลยอ่ะ
กำลังไปกันกันกันนุ้ยกันนุ้ยกันนุ้ย
ชี่ครับเดี๋ยวลินจะพาไปสัมสัมผัส training ก่อนเลยอันดับแรก
เออพาไปเล่นด้วยกัน
วิทยาศาสตร์เมืองเลยครับเดี๋ยวลินส่ง training ให้
เออไป
โอ้โหมาถึงเข้า
ไปดิ
you you know you know you know ฮองจุดฮองจุด
เฮ้ยวันนี้
เคย เคย use ไหมฮองจุด
วันนี้มีมีซ้อมเปล่าวะ
ไหม
เคยเคย use ไหม
วันนี้ไม่มีซ้อมวันนี้มีมีเอ่อ test test ตีบ้าน
ลีชี่อยู่อยู่เคยใช้ห้องจุดไหม
ตอนนี้แปลกๆ
เคยไหมเคยไหม
ห้องห้องพูดคุยไหมพี่
เอ้ยห้องจุดห้องจุดห้องจุด
ห้องจุด
ห้องจุด
ห้องสำหรับจุด
มึงไปจุดห้องพูดคุยนี่เด่นเลย
แสดงว่ายูยูไม่เคย OC กับผู้หญิง
สักหน่อยไปจุดห้องจุดงานดำไอ้เหี้ยใบเรื่องนะตรงนี้
ห้องข้างล่างพูดคุยเลย
เออเห็นแล้วเออ
โอเค Nice to meet you
ในคือชื่อ
Yes nice to meet you too
เนี่ยจัดไปกันนุย
กันนุ้ยอะไรส่งอะไรมาให้กูเนี่ย
ส่งไปแล้วครับอันนี้จะเป็นคือตี๋หิ้วครับจะมีซ้อมทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ตั้งแต่ห้าทุ่มเอออาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์ไม่มี อีนี่ก็ติดเคิร์ม
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็
ติดเคิร์ม
ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
ไม่เอางี้ดีกว่า พี่พี่เคยแบบว่าเล่นอาวุธไหม
เออเออผมเล่นมันเป็นเหมือนเซิร์ฟ training เฉยๆที่เหมือนตีกันเล่นๆอะไรแบบนี้
อ่าฮะ แต่ว่าแล้วเราเคยดูไหมเคยแบบดูมาก่อนปะ
พวกดูดูอะไรนะครับ
แบบดูการเล่นอาวุธอะดูคนอื่นอะไรเงี้ย
ดูอีสปอร์ตดูอะไรไหม
ถ้าไม่งั้นก็ไปดูนี่ก็ได้นะใน YouTube พิมพ์ว่า เจ็ด เค eSport
ตัวฟรีครับตัวฟรี
จริงจังเลย
ตัวฟรีตัวฟรี
ตัวฟรีตัวฟรีอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
มันมันเป็นมันมันเป็นหลักการตัวฟรีครับอันนี้มันเป็นหลักการนะเพื่อเราต้องยอมสละตัวเองเพื่อให้ชัยชนะมันเกิดครับ
ดูดูนี่ก็ได้เลยครับดูนี่ค่ะอ่าอ่าค่ายดำ TikTok ปาล์มจุ๊บอ่านสอนดีเหมือนกันค่ะ
ปาล์มปาล์มจุ๊บ
ปาล์มจุ๊บ
สอนดีเหมือนกันสอนดี
เคเคเคคุกกิ้ง
ถ้าหาไม่เจอก็แฮชแท็กบางแพนฮะ
พี่พี่ตั้มพี่ท็อปก็ไปหาดูบ้างนะ จะได้เก่งขึ้น
ไม่ต้องดู
ไอ้พวกแบบอุ้มชุบแล้วไม่ปล่อยอะไรเงี้ย
โทษโทษทีนะดูไม่ดูก็ไม่รู้แหละแต่กูสามหน้ากากเต็มตัวเต็มเรือคนเดียวในประเทศอ่ะกูแค่นี้แหละ
โอ้เออซะด้วย
บัมไม่รือท่ากับมันรือมุกอะไรเนี่ย
ก็รู้มาเอ้ยพี่พี่ลิชี่เคยฟังเพลงนี้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้เตรียมประเด็นไอ้แพนไอ้เหี้ย
ใครเป็นเพลงอะไรนะ อะไรนะ อะไรอะไรให้นำให้กูแป๊บนึงดิอาจริงเลยเลยชาโฮฮิวเคยฟังปะครับอาจริงเลยเลยอ่ะอาจริงเลยเลยอ่ะเคยฟังปะพี่ลิชี่
ไม่ไม่เคยพี่
เฮ้ฮะจะจะจะเฮ้อะอะฮะยะยะอะฮะจะจะจะ
ที่ฮอลแลนด์มีแบบนี้ไหมฮอลแลนด์มีแบบนี้ไหม
ฮอลแลนด์มีแต่มะละกอไอ้สัตว์
นี่ครับ
เอ่อแพ็คไม้กูว่าคงไม่ได้แพ็คแล้วแหละ
เอาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเพลงเจอกันใน training ตัวนี้